โลกที่ คนตายไปแล้วจะไปอยู่ที่นั่นคือภพภูมิ ภพภูมิต่างๆซึ่งมันเป็น อยู่ในตำนานนะโยม มนุษย์เราเนี่ย ก็ว่าจะเป็น ที่ว่า ขัดเกลากิเลสออกไปแล้วอยู่เป็นศูนย์ กิเลสนี่เป็นศูนย์ ถึงจะไปเป็น พระอรหันต์ จะไม่มีเกิดอีก ส่วนชั้นมนุษย์เนี่ย ต้องเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ จากมนุษย์เป็นเทวดาจากเทวดาเป็น สัตว์เดรัจฉานก็มี จากมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วกลายไปเป็น เทวดาก็มีหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะขัดเกลากิเลสที่มันมีอยู่ในจิตในใจ สัพพะเรียกว่าสัพพะกิเลสกิเลสต่างๆมากมายรอยรัด พ้นทุกข์ตรงนั้นจึงจะไปเป็น เหนือกว่าเทวดา คือเป็นศูนย์ยาเป็นสุญญากาศ ไปเป็นธรรมชาติตรงนั้น แต่ว่าแต่ละภพแต่ละชาติจะมีอยู่ชาติเดียวเท่านั้น เหมือนพระพุทธเจ้าไม่มีเกิดอีกแล้ว พระพุทธเจ้าที่ว่า10 ชาติเห็นไหมโยมไม่ใช่ว่าเกิดมาชาติเดียวแล้วก็บรรลุเลยที่ไหนได้ แต่ละภพแต่ละชาติก็บำเพ็ญบุญบารมี อย่างอุกฤษนะภาษาธรรมะเรียกว่าอุกฤษคืออย่างมาก อย่างปริมัตถ์อย่างปรมัตถ์ คืออย่างสูงสุด อย่างเด็ดขาด ถึงจะ ไปเป็นตรงนั้นได้ ฉะนั้นพวกเขาที่พวกเราหรือว่าญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่จากพวกเราไป บางท่านผ่านขั้นตอนจะเกิดเป็นมนุษย์ แล้ว เห็นไหมที่ว่าระลึกชาติได้นะโยมเคยได้ยินไหม นั่นบุญบารมีเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นะระลึกชาติได้ถามอะไรก็รู้ว่าตรงนั้นตรงนั้นจำได้ทั้งหมด นี่พิเศษ แสดงว่า ดับจากจิตตัวหนึ่ง แล้วก็ไปเสวย กรรมกรรมที่เป็นกรรมดีนะ หมุนเวียน มาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ไปอยู่ในร่างของใครไม่รู้ตรงนี้นะ ฉะนั้นก่อนที่จะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่างหมายความว่า เหมือนกับพระที่จะบวชเป็นพระได้เนี่ยนะ ต้องถือศีลให้มันเคร่งครัด ผ่องใสสะอาด ถึงจะเกิดเป็นมนุษย์อีกได้ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่จะเกิดเป็นมนุษย์มาอีกครั้งหนึ่งมีองค์ประกอบหลายอย่าง ฉะนั้นคนที่ฆ่าตัวตาย บาปมหันต์นะโยม เป็นอนันตริยกรรม เรื่องยิ่งใหญ่มากตรงนี้ ฉะนั้นการที่จะเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนั้นต้องมีบุญบารมีนะโยม ผ่านขั้นตอน ผ่านภพผ่านชาติ ผ่านเวรกรรมต่างๆ ที่ชาติก่อนนั้นเคยทำเอาไว้ มาจนถึงชาติปัจจุบัน พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ให้พวกเรารำลึกถึงปัจจุบันให้มาก อนาคตก็คืออนาคตไม่แน่นอน ส่วนอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นบทเรียน คือทำอะไรผิดแล้วที่ครั้งก่อนนั้นต่อไปจะไม่ทำแล้ว หรือทำดีอยู่แล้ว ครั้งก่อนจะทำให้ครั้งนี้จะทำให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป อันนี้เป็นการพัฒนาบุญกรรมหรือเวรกรรม ฉะนั้นในเดือน 10 ของประเพณีวัฒนธรรมไทยเราเนี่ย ถือว่าเป็นเดือนที่สัตว์นรก เปรต อสุรกาย จะมองเห็นภพภูมิของมนุษย์ของเทวดา มองเห็นหมดเลย อันนี้ในตำนานนะ ในติโรโกฏกัณฑสูตรนะ ให้มองเห็นหมด 1 เดือนนะ ยม พญายม คือยมบาล พญามัจจุราชปล่อยวิญญาณออกมาเพื่อไปรับผลของบุญกรรมที่ลูกหลานญาติมิตรแบ่งให้ส่งให้ เพื่อเอาตนนี้เป็นต้นทุนไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองเกิดจากดับจากโลกมนุษย์เนี่ยไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่เกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นสัตว์ต่างๆ เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะ เกิดได้ หรือไปเป็นรุกขเทวดาที่ถือศีลเด็ดขาด เห็นพระสงฆ์เดินอยู่ข้างล่าง ต้องลงมาก่อน เหมือนในบทสวดของพระพุทธเจ้าที่ส่งพระสงฆ์ไปแสวงหาจิตวิเวก แสวงหาในที่สงบ แล้วโดนอสุรกายพวกนี้ไปหลอกหลอนแล้วกลับมาจิตไม่นิ่ง ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่รู้จะเกิดเป็นอะไร แล้วแต่บุญกรรม ฉะนั้นเมื่อถึงเดือน 10 เนี่ย พวกเราก็พยายามส่งให้ถึง พยายามเรียกชื่อให้ถูกนะ เรียกชื่อให้ถูกด้วยสำเนียง ตัวอักษรผิดไม่เป็นไร ก็บอกว่าที่วิญญาณเขาปล่อยมานะโยม เขาถือศีลเด็ดขาด หมายความว่าถือศีลอย่างมั่นคง รักษาศีลรักษาธรรมอย่างมั่นคงนะ ก็คือเมื่อเห็นพวกที่มาด้วยกันเนี่ย ญาติพี่น้องก็เรียกชื่อแล้วก็ไปรับเอาอาหารที่โยมเมื่อวานมีโยมวันเซ่นไหว้ใช่ไหม วันเซ่นไหว้เนี่ย นั่นแหละ เรียกชื่อให้ถูก เรียกชื่อให้ดังๆ นะ มีอะไรที่เคย เราจะจำได้ว่ามีอะไรที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเคยกินอะไรที่อร่อย อยากจะกินอะไรนะ จำได้ว่าอะไรบ้าง เราก็เอาตัวนั้นมาเซ่นไหว้ จริงเรารอเราอยู่นะ รอเราอยู่ วิญญาณรอเราอยู่ที่บ้าน ที่บ้านที่เราไปเซ่นไหว้ ที่จริงวันนี้จะมาที่วัด จะมาที่วัด ถ้าไม่เห็น ถ้าไม่เห็นนี่ก็ไม่ได้สิ่งของที่เอาไป โยมสังเกตไหมว่าทำไมมีข้าวต้มมัด อันนี้คือข้าวต้มมัดมีของแห้ง อันนี้เอาไปนะ เพื่อจะเอาไปตอนที่กลับไปหลังจากนี้ไปเป็นเดือน 11 เนี่ย วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะโยม วันนี้เป็นวันสุดท้ายจะกลับไป ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปหาวัดหลายๆ วัด ประมาณสัก 10 วัดที่ลูกหลานเคยไปทำบุญ หรือว่าตัวเองเคยไปทำบุญ อาจจะไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ ลูกหลานอาจจะไปทางโน้นก็ได้ แสวงหา ถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่ได้อะไรกลับไปเลย เป็นเสบียง กลับไปเลย หรือได้ก็ได้จากเพื่อนฝูงลูกหลานคนอื่นเขาแบ่งให้ ไม่กล้าไปเอามาเองนะ ไม่กล้าไปหยิบมาเอง ถ้าเขาแบ่งให้ก็ได้ ถ้าเขาไม่เรียกก็ไม่กล้าไปเอา ทั้งที่ลูกหลานของตัวเอง วันนั้นอาจจะเกิดอะไรที่มาไม่ได้ เกิดอุบัติเหตุบ้าง ป่วยไข้บ้าง ลุกขึ้นไม่ได้ อะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้เซ่นไหว้ ไม่ได้เรียก ไม่ได้ทำกับเขา ก็ไม่ได้ ฉะนั้นตรงนี้ทำที่หลังก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนวันนี้ ไม่ได้เหมือนเดือน 10 ที่บอกว่าวิญญาณถ้าปล่อยมาเรียกกลับคืนไป ตรงนี้โยมก็พยายามทำ ให้ระลึกถึง ทุกคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ มีบุญคุณกับพวกเรา เขามันมองเราอยู่ หรือบางทีเขามีชีวิตอยู่ แต่ในชาติเป็นอะไรอะ เป็นไก่ เป็นหมู เป็นหมา เป็นนก เป็นทุกอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมด ที่มีวิญญาณ แล้วเมื่อพวกเขารับไปแล้วเนี่ย พ่อแม่ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายายได้รับบุญส่วนกุศลสิ่งของต่างๆ จะให้พรกับเรา เหมือนกับเราให้ทานกับคนแก่คนชรา เขาจะให้พรอย่างนั้นแหละ โยมที่ให้ทานนะ จะให้ปัจจัย ให้ข้าวของ ให้อาหารอะไรก็แล้วแต่ จะให้พรเรา ทั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่นี่นะ ถ้าเราให้เขาเนี่ย ดังนั้นเนี่ย และเขาก็เหมือนกัน เขาจะให้พรเรา ถึงฤดู สมมติว่าให้พรเรามาเข้าฝันบ้าง ที่มันจิตมันถึงกันนะ ให้เข้าฝันบ้าง แล้วก็หลายๆ อย่างเป็นนิมิตที่ออกมาให้เราเห็น บางอย่างถ้าจิตมันถึง ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันฉลอง เป็นวันที่เอาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ โดยเฉพาะอาหารเนี่ยนะ โดยเฉพาะอาหารการกินของแห้งอะไรต่างๆ เพื่อเป็นเสบียงให้พวกท่านเหล่านั้นได้กลับไปสู่ภพภูมิต่างๆ ที่ตนประจำอยู่ อาจจะพ้นไม่พ้นอีก 2 เดือน ไม่พ้นอีก 1 ปี 2 ปี 3 ปี พ้นจากนั้นก็ไม่เกิดเป็นอะไรอีก แล้วแต่ว่ากรรมที่เคยทำไว้เนี่ย ที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ตัวนั้นเป็นตัวส่งผลพาไปเกิดนะ จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นวัฏฏะ ที่พระพุทธเจ้าว่าวัฏฏะ คำธรรมะ คำสอนของพุทธองค์ มันจะหมุนเวียนจนกว่าจะพ้นเป็นผู้มีจิตที่สูงขึ้นเป็นพระอรหันต์ เริ่มตั้งแต่โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี พัฒนาไปเรื่อยๆ จิตนะ จิตนะ จิตมันส่งไปอย่างนั้น แต่ตัวที่เป็นองค์ประกอบคือร่างกายนี้ ร่างกายนี้เป็นมนุษย์บ้างนะโยม เป็นสัตว์บ้าง เป็นพืชบ้าง เป็นอะไรแล้วแต่ มันจะส่งผลไปถึงดวงจิตทั้งหมด ฉะนั้นวันนี้พวกเราได้เสียสละเวลามาบูชา มารักษาศีล มาให้ทาน มาเจริญภาวนา ต่อไปพวกเราก็จะได้แผ่เมตตา